กษเพชรนิลถิ่นลำดวน
หมอลำเพลินเงินล้าน ส่ำลูกในบ้าน ส่ำหวานในสวน
เอาเสียงลำละลวน มาฝากต้อนสะออนน้ำใจ เพิ่นย้องว่าม่วนหลาย ยกฉายาให้
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ขนลุกค่ะพี่น้อง ขนลุกเลยอะ ขนคิงลุกว่ะจ้ะ เนาะ ขนลุกเลย
สะเกษยังคงเป็นเขตละเมืองดอกลำดวน ส่วนเขมรลาวเยอะ เฮามีแต่คำว่าม่วน มีแต่คำว่าม่วน ด้วยใจเบิ่งแยง
บน
ตั้งคีย์ใหม่
บนความฮักแพงของพี่น้อง FC ที่มีวันนี้ย้อนน้ำใจบ่แห้ง ตุ้มพี่ตุ้มน้องบ่ได้ขาดนายแหง ยามออกแสดง มีแต่กำลังใจ
จนให้ฉายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ให้แฟนเบิ่งแยงตลอดไปแน่เด้อ ฮักแก่นกันไว้ยามที่ได้มาเจอ ใจเรายกให้เธอ เป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
โอ้
ฮาโอ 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 ฮาโอ
ขนลุกแฮงพี่น้อง
ฮาโอ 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 ฮาโอ
เสียงพิณแคนยังเจ้า หนุ่มสาวบ่าวฟ้อนเกี่ยว ฮักกันไว้ใจเดียว ให้แน่นเหนียวบ่ห่าง
อย่าสิมีแตกม้าง คือจั่งน้ำถืกข้าวเหนียว ให้ฮักกันกลมเกลียว เป็นส่ำเสี้ยวผูกแขน เป็นคือจั่งสายแนน เด้อละแฟนน้องพี่
มีแต่ผู้เป็นไข้พี่น้อง
ฮาโอ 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 ฮาโอ
โอ้ยน้อ
บอมแบมกับไข้ค่ะ
ละท่าน ผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยหนอ คนเมืองศรีมีใจกว้าง ท่านยังห่วงดอกลูกหลาน โฮมความฮักให้นานๆ ให้มั่นแก่นเด้อเอาไว้ ทั้งอีสานดอกเหนือใต้ ร่วมน้ำใจบ่นายแนง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากเบิ่งแยงบ่ลาหลัง หากมีงานโนไปจ้าง ให้คือเก่าดอกคือหลัง เชียร์เอาไว้ให้ดังๆ ฝากผู้ฟังแน่เด้อเจ้า ขอเป็นลูกเป็นเต้า มาเซาห่มพอได้กิน ผู้นำโจยมนินทร์ ขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อ ขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อ
พนมมือไหว้กราบหัวใจพี่น้องบ้านเฮา ให้สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า เงินทองหลั่งเข้าความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวน้อย ผู้ปอดอ้อยซอย คืออ้อยกอไม้ มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มื้อหน้าฟ้าใหม่ก็ให้ฮักคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มั่นแก่นกันไว้ โจมแขนผูกฝ้าย ให้หัวใจเฮาบ่ลืมกัน
โอ้ย
มันมีหลายจังหวะครับ มีลำผู้ไทย มีเพลง มี
ขนลุกเลย
คำของศรีสะเกษ
พระอาจารย์ก็ขนลุก
ผมว่าผู้แต่งก็แต่งได้ดี
ที่ปุ๊บปั๊บบอกนี่คือ
หลายจังหวัด
บอมแบม ป๊อป ไข่ค่ะ
แล้วพลังเสียงมันก็
น้องเอกเสียงหายค่ะ
ได้มอบให้
เจ็บคอ ช้างคือกันค่ะพี่น้อง ทุกคน เกือบจะทุกคนแหละ น้องฟิล์มก็เพิ่งเซาไข้
ผู้แต่งก็แต่งได้ดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
แต่งได้ดี แต่งได้ดี โอ้ คันได้ฟังเสียงเพลงแล้วก็เห็นการแสดงประกอบนะ
ครับ
โอ้ น่าจะอลังการแฮง อลังการ โอ้ แต่ว่าเสียดายปีนี้สาวกำแพงใหญ่บ่ได้มา อ๋อ ปีหน้า
ครับ ออกปี 68 เนาะ
เอาปี 68 ปี 68 จองวันที่ 10 กุมภา
ครับ
วันที่ 10 กุมภาก็แจ้งคณะกรรมการไปแล้ว กรรมการวัดก็โอเค ตกลงตามนั้น
ครับ
เป็น 10 กุมภา 68 มาให้ครบทีมไหน
จ้างสดๆ หมาดๆ เลยเด้อค่ะ
มาให้ครบทีม
คิดว่ามื้อนั้นก็สิเป็นศรีสะเกษ
พระอาจารย์ติดต่อซอมื้อนี้ จ้างมื้อนี้เลยค่ะ ได้วันที่ 10 กุมภา 68 ค่ะพี่น้อง
ศรีสะเกษก็สิบ่หลายคือเก่าแล้ว คิดว่า
อัน
แต่บ้านโคกจานก็มา
นอกจากอุ๋งอิ๋งมีผู้ใดอยู่โดนกว่าปีหนึ่ง ฤดูกาล ส่วนมากเด็กใหม่
ปีกว่า
อ๋อ ปีกว่า อ๋อ
ก่อนน้องอยู่ปี
มาก่อนเพิ่นคราวหนึ่ง
ไอ้สั่งมาก่อน
มาก่อนคราวหนึ่ง ปีกว่า
อีหลีตอนที่เฮาเฮ็ดสัญญาปี 63 นั่น นำไปเฮ็ดกับบอสโจอยู่ยางชุมพุ้นแหละ
อยู่หลังเวทีเนาะ
แม่น อยู่หลังเวที ครั้งแรกที่ไปเบิ่งสาวน้อย ครั้งแรกที่ไปเบิ่งสาวน้อย แต่ว่ารอบนั้นก็เสียงลำโพงมันปะทะกับกำแพงวัด เสียงมันย้อน เสียงมันย้อนก็เลยแบบ ลุงโจก็ว่าบ่ได้เปิดเสียงเต็มที่อะนะ แล้วก็ไปเบิ่งอยู่อำเภอเมืองอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าปีนี้ป๊าด ปีนี้ฤดูกาลนี้ 100 กว่างาน เฉพาะศรีสะเกษ
ครับ
โอ้ เขาจองไว้ปี 68 พุ้นว่า ของระเบียบนั่น เคยมาต่อเนื่องกันเลย 10 ปี ปีที่ 11 เพิ่นจึงแถมให้ ปีที่ 11 นั่น อีหลีปีที่ 11 เพิ่นบ่ได้มา แต่ว่าเป็นปีที่บอยน่ะตั้งวงพอดี ครับ บอยก็เลยมาแจ้งเกิดอยู่พี้ แล้วจากนั้นบอยก็ต่อเนื่องมาเลย ตั้งแต่เปิดฤดู ตั้งแต่เปิดปีแรกจนมาฮอดปีนี้เป็นปีที่ 5 บ่ บอย
ปีที่ 8
ปีที่ 8
เอาปีที่ 8 บ่ ก็ต่อเนื่องมาเลย แล้วก็ตอนนี้คาดว่าต่อเนื่องกันเลยจะเป็นประถม ประถมเล่นมาปีที่ 8 นะ ปีที่ 8 ที่ต่อเนื่องมาก็เลยว่าประถมเพิ่นก็สิยาวไปฮอด 10 ปีจังซี้นะ ของสาวน้อยเขาเริ่มนับหนึ่งปี 68 เนาะ
ครับ
เออ ปี 68
มีโอกาสก็ลูกหลานได้รับความเมตตาก็ยินดีรับใช้ไปครับ ไปวัดไปวา
แต่ว่า
5 ปี 10 ปี
งานบุญเดือน 3 เนี่ย ปกติสิจัด 3 มื้อ 3 คืน เสร็จแล้วพอมาปี 67 เนี่ย กุมภาพันธ์ 67 19 ถึง 23 ขอเป็น 5 คืน กรรมการเพิ่นขอ 5 คืน ห้าคณะ จังซี้นะ คณะ ปี 67 เนี่ย วันที่ 19 ถึง 23 กุมภา 67 เป็นห้าคณะ ตอนแรกถามบอสไปแล้ว บ่ว่าง ลงบ่ได้ <laughs> ก็เลย อ่ะ งั้นก็ขอเลื่อน 68 เนาะ ขอเลื่อน 68 ตาม โอ้ย ดีใจหลาย ลูกหลานเมือง